ดีครับ เดี๋ยวเราลองมาเจาะกล่องดูนะครับ อันนี้เป็นไม้ตัวอย่างที่มันจะมีตานะครับ มัน เอามาลองให้ดูนะครับ ว่าทำไงบ้าง อย่างแรกก็ประกบไม้เข้าไปก่อนนะครับ อันนี้จะบางใบ ประมาณ 1 เซน 0.9 ถึง 1 เซนนะครับ พอดีว่ามันมีปัญหาว่าแผ่นปริ้นมันประมาณ 13 เซน มันถ้าบางใบเยอะมันก็จะทำให้ใส่แผ่นปริ้นไม่ได้นะครับ ประกบเสร็จแล้วเราก็กล่องวางนะครับ ก็วัดอันนี้ผมวัดไว้แล้ว วัดจากอันนี้มา 1 เซนแล้วก็วัดกึ่งกลาง 0.5 นะครับ ก็อันนี้ผมวัดไว้แล้วห่างจากนี้ประมาณ 4 เซน 4 เซนนะครับ ก็ใช้เหล็กนำนะครับ ตอกเพื่อมาร์กจุดก่อน ครับ จะได้ไม่เคลื่อนนะครับ นะครับ โอเค ก็ ใช้ดอก 4 มิลนะครับ ดอกสว่าน 4 มิล เพราะว่า ตัว ไอ้น็อตเรา 4 มิล ก็ใช้ดอก 4 มิลเจาะก่อนนะครับ ดอก 4 มิล ก็เจาะตามจุดที่เรามาร์กไว้ ไม้เลย เจาะแล้วก็ ใช้ดอก 5 มิลนะครับ อันนี้จะดอก ประมาณเกือบ5 มิลครับ เพื่อที่จะเจาะฟลุกฝังไม้หนอนฝังไม้นะครับ ก็เดี๋ยวผมดูก่อนโอเค มานี้นะครับเจาะนี้ จะได้รูมาสองรูนะครับ เราจะเอาหนอนฝังไม้ฝังลงไป อย่างนี้นะครับ มันฝังไม่ได้ก็ต้องเจาะรูขยายรูมันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็การเจาะ เจาะเสร็จแล้วครับก็เอา หนอนฝังไม้เสียบลงไป ก็ ต้องใช้ ประแจหกเหลี่ยม หนึ่ง ขันฝังลงไป ครับ โอเค นี่อันละ กัน โอเค ไปแล้ว นี่เป็นไม้ตัวอย่างนะครับยังไม่ได้ขัดไม่ได้ทำสี เราก็มาประกบกับ ใช้งานโอเค ครับ โอเค แล้วเราก็เอาน็อตมาใส่ ลองใส่น็อตดูครับ โอเค ตรงนี้เราก็จะได้แล้วนะครับ นี่ นะครับ ก็ใช้ เฮกขันลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ข้างหลังก็ทำเหมือนกันเจาะตรงนี้ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ